วิธีการใส่ผ้าอ้อมแบบเทปกาวคู่กับแผ่นเสริมซึมซับ อันดับแรกเพื่อที่จะใส่ผ้าอ้อมได้ง่ายให้เริ่มต้นด้วยการคลี่ผ้าอ้อมออก จับขอบขาทั้งสองข้างให้ตั้งขึ้น คลี่แผ่นเสริมซึมซับออกแล้ววางซ้อนลงไปบนผ้าอ้อมให้อยู่ระหว่างขอบขาทั้งสองด้าน ตอนนี้เราพร้อมที่จะใส่ผ้าอ้อมและแผ่นเสริมซึมซับแล้วให้จับตัวผู้ใช้พลิกนอนตะแคงไปด้านหนึ่ง กางผ้าอ้อมและแผ่นเสริมซึมซับที่เตรียมไว้ออกแล้วสอดเข้าไปให้ขอบผ้าอ้อมอยู่ที่ระดับเอวของผู้ใช้ ขยับแผ่นเสริมซึมซับให้อยู่ในระดับที่ปิดคลุมร่องก้นของผู้ใช้ พลิกตัวผู้ใช้กลับมานอนตะแคงอีกด้านหนึ่งแล้วคลี่ผ้าอ้อมด้านแรกออก แล้วพลิกตัวผู้ใช้ลงนอนหงายอีกครั้ง จับแผ่นเสริมซึมซับขึ้นในลักษณะดังภาพแล้วดึงขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างกับร่างกาย เปิดขอบขาด้านข้างแล้วดึงผ้าอ้อมแบบเทปกาวขึ้นมาในลักษณะดังภาพเพื่อให้กระชับกับร่างกายของผู้ใช้ ขั้นตอนสุดท้ายคือการติดเทปกาวให้กระชับ ให้เริ่มจากการติดเทปชิ้นล่างก่อนเพื่อความกระชับ โดยติดเทปชิ้นล่างในลักษณะที่เฉียงขึ้นด้านบน ขั้นต่อไปให้ติดเทปชิ้นบนในลักษณะเฉียงลงด้านล่างทำเช่นเดียวกันทั้งสองด้าน เสร็จขั้นตอนการใส่ผ้าอ้อมแบบเทปกาวคู่กับแผ่นเสริมซึมซับ